คมบังว่าเอาละครับวันนี้ผมก็จะมาทำเรื่องของฮิโรอิเซคุงนะครับในถ้าเขานั้นไปตีกับราชทุยวารีราชามังกรขาววริชิงดราก้อนใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับก็มาลองรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้ไม่ถูกความคิดเห็นใครก็ต้องขอประทานอภัยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับเอาละครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของวารีกันก่อนนะครับซึ่งวารีก็เป็นตัวละครหนึ่งที่โผล่มาใน เอ เอส สอง หรือภาคสองนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่ โผล่มาโคตรจะไวเลยนะเออแต่ตอนนั้นก็คือเป็นการโผล่มาในทางด้านของการที่จะมีการทำพันธสัญญาทุยไม่ใช่สิทำสัญญาในเรื่องของการที่จะไม่มีการก่อสงครามหรือว่าทั้งสามฝ่ายอำนาจนี้เขาจะสงบแล้วก็จะลงนามกันว่าไม่มีการก่อสงครามนะครับเออแต่ก็ยังจะมีผลกระทบเล็กๆน้อยๆจากพวกที่ไม่เห็นด้วยนะครับหรือว่าเป็นพวกเห็นต่างนี่นะครับก็จะมีการก่อสงครามขึ้นหรือว่าก่อความวุ่นวายนะครับที่เราได้เห็นใน High School DxD นะครับ ซึ่งวารี่นั้นก็ได้เข้ามาในช็อตนั้นนะครับเป็นการที่มีจอมขมังเวททุยไม่ใช่ดิจอมเวทบุกมานะครับแล้วก็ทำการทำให้เอ่อหยุดเวลาควบคุมแกสเปอร์และพาตัวลูกเอ่อลูกทีมของเรียร์เกมมอรี่ไปนะครับทำให้เรียร์เกมมอรี่ในช่วงนั้นก็อยู่เฉยไม่ได้ครับส่วนวารี่เขาก็ออกไปจัดการพวกแม่มดนะครับเออนั่นนะครับก็เลยทำให้วารี่กับพิเซนั้นได้สู้กันในตอนนั้นนะครับแต่ตอนนั้นแน่นอนนะครับพิเซนั้นเพิ่งจะแบบคือยังอ่อนด้อยนะครับพูดง่ายๆก็คือยังฝึกไม่พอแล้วก็ร่างกายที่เกิดใหม่ทำให้พลังของเด็กนั้นจะต้องไปเริ่มปลดล็อกใหม่นะครับทำให้ฮิเซตอนนั้นคือไม่มีพลังแม้แต่อะไรนะครับที่จะไปสู้กับวารี่ได้คือตอนนั้นถ้าวารี่เอาจริงคือฮิเซจะแพ้แน่นอนครับคือวารี่ไม่มีทางที่เอฮิเซคือไม่มีทางที่จะชนะวารี่ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่แน่นะครับสมมุติว่าเออไม่สมมติละนี่คือเรื่องจริงครับตอนนี้คือผมจะใช้หลักการนี้ครับคือตอนนี้คือวารี่เขาสูญเสียพลังชีวิตไปเยอะเยอะเยอะที่นี้ก็คือทั้งโดนคำสาปจากซามาเอลแต่ก็โดนถอนพิษไปแต่แน่นอนล่ะคำสาปก็คือคำสาปครับมันก็จะน่าจะลดทอนอายุขัยของวารี่แหละแล้วยังจะเป็นตอนที่วารี่ใช้จักรนอตไลท์เพื่อช่วยฮิตเซหรือว่าใช้นู่นนี่นั่นซึ่งตอนนั้นก็คือวารี่ก็คงจะต้องมีพลังที่ลดลงแน่นอนครับแล้วก็วารี่เขายังพูดว่าเขานั้นเป็นตัวละครที่เสียดายจริงๆนะครับที่คือเขาแบบอายุขัยสั้นนะครับเออคือเขาแบบเอาง่ายคือเขาอายุขัยสั้นอ่ะเออเขาสามารถแบบตายตอนไหนทุยไม่ใช่ตายตอนไหนสิคือเขาสามารถตายได้นั่นเองคือแบบอายุของวารี่คือมันมันไม่ได้เป็นนิรันดร์หรือว่าไม่ได้เป็นอนันต์นั่นเองนะครับซึ่งวารี่ก็สามารถตายได้แบบง่ายเอ้ไม่ใช่สิตายเร็วนะครับเออซึ่งกลับกันกับฮิเซซึ่งฮิเซก็ใช้พลังชีวิตไปเยอะเหมือนกันครับทั้งจักรน็อตไรอะไรนู่นนี่นั่นซึ่งการแย่งพลังของวารี่เออที่ไปเอาพลังของวารี่ในการทำลายลูกแก้วนั้นก็ทำให้ฮิเซเรานั้นสูญเสียพลังไปก็จริงนะครับแต่ตอนนี้คือฮิเซมัน ก็ก็ใจนะว่าฮิเซมันได้เกิดใหม่อีกรอบแล้วคือทีนี้ฮิเซมันไม่ได้เป็นทั้งเออนู่นนี่นั่นแหละคือไม่ขอ spoil นะช่วงนี้คือมันจะเป็นช่วงทุยเป็นจะเป็นช่วงเนื้อเรื่องภาคห้านะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ขอ spoil นะแต่ใครที่ติดตามนิยายก็จะรู้นะครับว่าตอนนี้ฮิเซมันเป็นอะไรไปแล้วซึ่งนั่นแหละครับก็ทำให้ฮิเซนั้นเกิดใหม่แล้วก็เขานั้นได้ได้ได้แบบได้พลังชีวิตคืนมาเออคือมันเกิดใหม่แล้วก็แบบพลังชีวิตครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอนันต์หรือเป็นนิรันดร์หรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ให้กำเนิดมึงมานั้นก็คือแบบโหดอ่ะเออเป็นเป็นสิ่งที่โหดแล้วก็แข็งแกร่งมากๆแล้วยังเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งเออคือแบบมันแกร่งแกร่งแกร่งแบบแกร่งโคตรๆนะเออก็คือทีนี้คือแบบถ้าเอาสองประเด็นนี้มาตีกันก็คือแบบเป็นไปได้หรือเปล่าที่วารีจะสู้ฮิเซไม่ได้เออก็คือแบบฮิเซเราแบบก็คือมันเก่งขึ้นนะครับผมยอมรับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเออฮิเซเรานั้นคือแบบตอนที่อยู่ในเอเอสี่หรือภาคสี่ตอนที่มันต่อสู้กับไซลาออกอ่ะแล้วตอนนั้นคือปีกของฮิเซอ่ะมันไม่ได้เป็นสีเหมือนกับสีของราชามังกรแดงแต่ละรุ่นน่ะปีกของเขาอ่ะมันจะกลายเป็นสีผมของรีอัตเกมโมรี่อ่ะซึ่งคือแบบเออนั่นแหละมึงเออคือแบบมันเป็นแบบนี้อ่ะคือแบบฮิเซเราน่ะแบบมันอาจจะแบบเป็นมังกรที่แหวกแนวไปซึ่งก็มีคนหลายคนพูดที่อยู่ในร่างฮิเซมันบอกว่าฮิเซเป็นราชันมังกรที่เดินเส้นทางต่างจากคนอื่นอันนี้อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าสิ่งที่ฮิเซกำลังเดินต่างนั้นเขาอาจจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมก็เป็นแค่การคาดเดานะครับซึ่งอันนี้แหละผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยทั้งปีกก็ไม่ใช่แล้วการที่มึงไปเดินเส้นทางต่างออกไปแล้วก็ยังมีแรงจูงใจในการที่แบบต่อสู้มากมากมากเลยคือแล้วยังมีดาบดาบดาบอะไรว่าดาบศักดิ์สิทธิ์สังหารมังกรน่ะฮิเซมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะชนะวารีได้อะเอออันนี้ก็เราก็น่าสนใจน่าคิดนะครับนะก็เนี่ยครับก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าฮิเซอาจจะชนะวารี่ได้นะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือวารี่เขาแบบก็ไม่ได้มีอาวุธเสริมอะไรนะฮิเซถ้าเป็นอาวุธเสริมก็จะมีดาบดาบศักดิ์สิทธิ์สังหารมังกรแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเออไอตัวของตัวผมสีฟ้าผมตัวผู้หญิงผมสีฟ้าที่มันใช้ดาบอย่างดาบที่สะบั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือผมลืมชื่อมาแล้วเซโนเวียเออเซโนเวียผมไม่รู้นะว่าดาบเออดาบศักดิ์สิทธิ์สังหารมังกรอยู่กับเซโนเวียหรือเปล่านะแต่ไอ้นี่ก็คือเป็นอาวุธที่ฮิเซได้จากมิคาเอลนะครับเออซึ่งอันนี้ก็เคยใช้ไปแล้วในภาคสองครับที่แทงเข้าไปวารี่แล้วโอนถ่ายพลังให้วารี่ครับอันนี้ก็คือเป็นอาวุธของฮิเซนะซึ่งวารี่มันไม่ได้มีอาวุธไงเอออันนี้เราก็ไม่น่าคิดว่าฮิเซอาจจะชนะวารี่ได้ก็ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับเออเอาละครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลที่ผมลองลองเอามาคิดกันดูเล่นๆครับว่าถ้าถ้าหากฮิเซกับวารี่ต่อสู้กันใครจะเป็นฝ่ายชนะสำหรับผมก็อวยฮิเซแล้วกันครับนะเออสำหรับใครที่สำหรับใครที่อวยวารี่ก็ก็อวยอวยอวยได้นะครับเออผมก็แฟร์ๆนะผมก็อวยฮิเซทุกคนคนบางคนเขาก็อวยวารี่นะครับเอออะไรวะเนี่ยวันนี้กูเป็นอะไรวะเนี่ยเออนั่นแหละครับนะ ก็อันนี้ก็ผมชอบวารี่นะเออผมคิดว่าวารี่มันเท่ดีนะแต่ฮิเซก็คือแบบมันเพิ่งมีสเกลพระเอกด้วยเออในฮิเซก็น่าจะชนะแม่งถ้าตีกันจริงๆนะอืมเฮ้ย